คิดอะไรขอได้สมความปรารถนาที่ตั้งใจ บุญบารมีจงบังเกิดคิดอะไรคิดสิ่งที่ดีๆนะครับไม่เคาะกระเป๋าตังค์นะครับลอตเตอรี่ด้วย น้ำก็ยกขึ้นนะแล้วไปหลวงปู่เคาะให้ กระเป๋าตังค์ยกมืออย่างเดียวไหว้อย่างเดียวพอ นะครับยกมือไหว้อย่างเดียว
ไปต่อแถวข้างหน้าเลยนะครับ
ข้างหลังรบกวนนั่งลงนะครับ
ไม่ได้เคาะไปข้างหน้านู่นเลยนะ ไปรอข้างหน้าเลยนะ จับน้ำไว้สองมือ ตาไม่รับเงินนะครับกระเป๋าเอาไว้ข้างหลังด้วยนะครับ ไปไม่ทันไปข้างหน้านะครับข้างหลังนั่งลงนะครับ ข้างหลังนั่งลงนะครับขยายเข้าไปต่อข้างหน้าครับไปต่อข้างหน้าครับ ไปต่อข้างหน้าครับกระเป๋าไว้ข้างหลังครับ คนมันเยอะไม่เอาตังค์ครับ หลวงตาไม่รับปัจจัยรับตังค์นะครับ กระเป๋าสตางค์เอาไว้ข้างหลังนะครับไม่เอาออกมาให้หลวงตาเคาะนะ
หลบนะครับพี่หลบหน่อยครับ
หลบนะครับ
ยกขึ้นน้ำสูงนะครับหลวงตาปวดหลังนะครับ
กระเป๋าไม่เอาครับกระเป๋าไม่ได้ครับ
เลยครับ
กระเป๋าไว้ข้างหลังเลยครับ
กระเป๋าไว้ข้างหลังเลยนะครับ
ยกน้ำขึ้นเลยนะครับยกน้ำขึ้นเลยครับหลวงตาเดินเร็วนะครับไม่เอากระเป๋า
ตังไว้ข้างหลังนะครับ
ไปต่อข้างหน้าเลยครับพี่ ยกน้ำรอเลยนะครับ
ยกน้ำขึ้นเลยยกน้ำขึ้นเลย ยกรอเลยครับน้ำยกรอเลยยกน้ำรอเลย
ยกขึ้นเลยนะครับ
เอาตังค์ไว้ข้างหลังครับ
ตาเดินเร็วนะครับ
ยกรอเลยครับยกรอเลย
ไปต่อข้างหน้าเลยนะครับ ตั้งตัวตรงๆหน่อยนะครับยกขึ้นนะครับน้ำยกขึ้นนะครับ
ยกขึ้นเลยครับยกขึ้นเลยครับ
ยก
เอาตั้งนี้ได้ไหม
ยกน้ำรอเลยนะครับกระเป๋าออกครับ ยกน้ำขึ้นเลยครับ ยกขึ้นรอเลยยกขึ้นรอเลย กระเป๋าไม่ได้นะครับ กระเป๋า ยกน้ำรอครับ
รับปัจจัยนะครับ
เริ่มเลย ไวเลยไวเลย
นั่งลงเลยมาเลยมาเลยนั่งลงเลยครับนั่งลงนะครับถอดหมวกนะถ้ามีหมวกถอดหมวกนะครับ
ระวังเด็กครับระวังเด็กครับระวังเด็กครับ
ถ้ามีหมวกถอดหมวกเลยนะครับ
ครับลงครับ
ถอดรองเท้านะครับ
ข้างหลังนั่ง
เราเริ่มตัวออกมาครับ ตัวเราอยู่ตรงนู้นนะครับยกน้ำรอหลวงตาเลยครับ
ยกน้ำขึ้นเลยนะครับ
ยกน้ำรอหลวงตาเลยนะครับ อยู่ที่เดิมจะยกรอยกน้ำอย่างเดียวครับ เราไม่ได้ลงมานะครับ
กระเป๋าไม่ได้นะครับ
ถ่ายรูปครับไว้นี่เลยครับเดี๋ยวไม่ต้องมาเก็บครับ เอาหลวงตาถึงแล้วนะครับยกน้ำขึ้นด้วยนะครับ ปัจจัยไม่ต้องใส่ไปนะครับ
ยกน้ำขึ้นเลยนะครับถอดรองเท้าด้วยนะ ยกน้ำขึ้นเลยนะครับยกน้ำขึ้นเลยนะครับ
ยกน้ำรอเลยนะครับยกน้ำรอ
เอาไปกินหน่อยดิจอน เอากี่ขวดก็ช่างมัน เอาไปกินอ่ะ เราตั้งไว้นี่เลยเดี๋ยวมีรถมาเก็บ
เย็บด่า
น้ำวางไว้ได้ค่ะไม่ขวางทางรถนะคะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะมาตามเก็บนะคะ
น้ำวางไว้นี่ครับ
กุญแจรถใครหาย
หน้าไปห้องล้อเลย
กุญแจรถใครหายครับ กุญแจรถเหรอ นี่ครับกุญแจรถอยู่นี่ นี่ครับกุญแจรถอยู่นี่ครับ
นี่เดินมารับสิ
ยันไปด้วย ยันไปด้วยครับเพราะว่าต้องไปช่วยลงน้ำ
นี่ไงสองคนนี่ไง
ก็ยันไปด้วยไง
ช่วยพวกหนูลงน้ำใช่ไหม โอ้โหน่ารัก